ยกทัพรถ Nissan Note EcoCar สี่รุ่น สี่ สไตล์ ราคาถูกที่สุดในภาคอีสาน ผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พัน บาท จะเป็นยังไงไปชมคลิปกันครับ สวัสดีครับ มาพบกับเซลกาฟิลนะครับผม Nissan ดีออโต้ยูสคาร์นะครับ by สยามนิสสันอุบลเนาะวันนี้ฟิลพาไปชมนะครับรถ EcoCar ราคาถูกที่สุดในภาคอีสาน เป็นเจ้า Nissan Note ที่ขายดีมากๆ มี สี่ คันให้เลือกเลยนะ สี่ สไตล์ด้วยไปชมครับว่าจะเป็นยังไงเนาะคันนี้เป็นตัว วี แอล นะ สีดำมีสเกิร์ตรอบคัน มีแม็กให้ชุดหนึ่งเนาะคันนี้ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน บาทเอาไปเลยนะครับ หรือใครซื้อเงินสดคันนี้ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะไปดูเจ้าอีกคันหนึ่งนะครับผม คันนี้เป็นตัว วี แอล เหมือนกันเนาะ คันนั้นปี สิบแปด เนาะ คันนี้ก็ปี สิบแปด เหมือนกัน ตัวนี้เป็น วี แอล เหมือนกัน เครื่อง หนึ่งจุดสอง เหมือนกันเนาะ ตัวนี้ก็เดิมๆเลยโรงงานเลยนะครับผม มีกล้องรอบคันเหมือนกันอะไรเหมือนกันเนาะ แต่ว่าคันนี้เลขไมล์จะน้อยกว่าคันนั้นนะครับ คันนี้เลขไมล์เพียง ห้าหมื่น โล คันนี้ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แพงกว่ากันหมื่นหนึ่งนะ แต่ว่าคันนั้นไมล์หนึ่งแสนโลเนาะ ออปชั่นเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับไปดูอีกเจ้าคันหนึ่ง เจ้าคันนี้นะ เป็นตัวสีขาวมุกตัว V ปี สองพันสิบเจ็ด สวยๆหล่อๆเลยคันนี้ ผมบอกเลยว่ารถมือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้เป็นตัวกลางเนาะ จะไม่มีกล้องรอบคันนะครับผม ตัวนี้เนาะ คันนี้นะครับ เลขไมล์เจ้าคันนี้อยู่ที่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะ และคันนี้ราคาเปิดมา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สามพัน กว่าบาทอ่ะ อ่ะ แล้วก็มาอีกคันนึงครับผม เจ้าคันนี้เป็นตัว วี แอล เหมือนกันรถปี สองพันสิบแปด สีบรอนซ์เงินหล่อๆอย่างนี้เลย กล้องลาวิวอะไรมีเหมือนกันเนาะ หน้าจออะไรมีเหมือนกันนะ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มเป็นเบาะหนังเนาะ คันนี้ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์เพียง แปดหมื่น โลเท่านั้นนะครับผม อ่ะ เลือกเอานะครับลูกค้าว่าชอบสีไหนเนาะ เดี๋ยวไปดูออปชั่นว่าคันไหนติดตั้งอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับ คันแรกเลยนะครับผม เจ้าคันนี้ติดตั้งสเกิร์ตรอบคันมาให้เรียบร้อย ล้อแม็กนะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยขอบ สิบห้า นะครับ เบาะหนังสีแดงนะครับ ติดตั้งมาเรียบร้อย คันนี้เดิมๆเลยทั้งคันนะครับผม ไม่ได้ติดตั้งนะครับ เดิมโรงงานเลยนะ แล้วก็เจ้าคันนี้นะครับ เป็นตัว V ติดตั้งหน้าจอมาให้เรียบร้อยนะครับ ใส่เบาะหนังนะครับ หุ้มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูภายในคร่าวๆแล้วกันนะครับ ลูกค้าเนี่ยดูแลดีมากเลยนะครับ สวยกิ๊บๆเลยเนาะนะครับผม ภายในของเขานะครับ อ่า พวงมาลัยแบบ V shape เนาะ หน้าจอต่อ Apple CarPlay ได้นะ แอบออโต้มีระบบเตือนก่อนชน ออกนอกเลนนะครับผม นี่ก็ปรับไฟสูงไฟต่ำได้เนาะ ตัวนี้สามารถพับเบาะได้นะ ตัว วี แอล ใส่ของได้เยอะด้วย แน่นะครับผม แล้วก็โน้ตนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่พิเศษนะครับผม สามารถเปิดประตูได้ เก้าสิบ องศาเลยนะครับผม สามารถยัดทีวียัดอะไรได้เลยนะครับ คันนี้บอกเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ รุ่นไหนก็สามารถทักมาสอบถามเซลล์นะครับ หรือว่าทักมาทางแฟนเพจได้เลยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งครับ warranty ทั้ง สี่ คันนี้ฟิวจัดให้เลยนะครับ ก่อนออกไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ ของเหลวให้เช็คระบบต่างๆให้ ร้อย ยี่สิบสี่ รายการเลยนะครับผมเช็คห้องเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกให้ทุกอย่างเลยนะครับจากศูนย์ Nissan ของเราเลยนะสำหรับออกรถในเดือนนี้นะครับผมฟิวแถม safe safe ให้เลยนะครับผมมูลค่า ห้าพัน กว่าบาทนะครับแล้วก็มีรถสไลด์พ่วงให้อีกหนึ่งปีเต็มนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับร่มสามสิบปีดีออโต้นะครับผมมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยนะครับผมสำหรับเดือนนี้ฟิวจัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับผมส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสน บาทนะครับผมเข้ามาดูมาชมได้นะครับรถของเรามีให้เลือกมากกว่าหนึ่งร้อยคันนะครับ warranty จากศูนย์ Nissan เลยนะบอกเลยสำหรับท่านไหนสนใจนะครับสามารถเข้ามาดูรถได้ที่ D Auto Used Car นะครับ by สยาม Nissan อุบลติดกับสยาม Nissan เลยนะครับหรือว่าจะดูในทางช่องทางแฟนเพจนะครับ Facebook YouTube นะครับผมก็คลิกลิงก์เข้าไปดูได้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับอยากขายรถเนาะเพื่อเอาเงินไปทำทุนนะครับเรารับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับราคาสูงที่สุดในภาคอีสานแน่นอนนะครับผมส่งรูปรถมาให้เราดูได้ที่ Facebook นะครับหรือ ไลน์ แอดได้แล้วครับผมหรือว่าขับรถมาได้ที่ Nissan อุบลเลยนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากลูกค้านะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะถ้ามีลูกค้าก็สามารถแนะนำเข้ามาให้เราได้นะครับมีค่าแนะนำสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับผมใครสนใจเจ้าสี่คันนี้หรือว่าสนใจรุ่นอื่นนะครับสามารถโทรติดต่อฟิลได้เลย ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด เก้า นะครับยินดีรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปรึกษาฟรีเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ